หากการรับใช้ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง เราควรตอบสนองอย่างไรคำตอบคือ ควรจะเลิกรับใช้ หากการรับใช้ของเราไม่เป็นไปดังที่เราหวังเอาไว้ เราก็ไม่ควรจะรับใช้ต่อ ควรจะเลิกรับใช้ แต่คำถามสำคัญยิ่งกว่าคำถามนี้ก็คือว่าว่าแต่ว่าเราหวังอะไร คือว่าถ้าการรับใช้ของเราหวังว่าเราจะได้รับการชื่นชมจากคนอื่น พอเราทำเสร็จแล้วไม่มีใครชื่นชมเรา เราก็เลิกทำไปเถอะใช่ไหม <laughs> ทำไปทำไมไหมทำแล้วไม่มีใครชื่นชม เอาใหม่ ถ้าเรารับใช้แล้วเรารู้สึกว่าจะทำให้เราเติบโตขึ้นฝ่ายวิญญาณ แต่ปรากฏพอยิ่งรับใช้มันไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณ จะไปรับใช้ทำไมก็ไม่ต้องรับใช้สิใช่ไหม แต่ความหวังที่สำคัญที่สุดในการรับใช้พระเจ้าอ่ะไม่ควรจะเป็นความหวังที่มาจากมนุษย์ หรือมาจากตัวเองที่จะได้รับอะไร แต่ควรจะเป็นความหวังว่าความเป็นความคาดหวังว่าการรับใช้ของฉันทำให้พระเยซูพอพระทัยเพราะว่าเรามาปฏิบัติรับใช้พระเยซู ดังนั้นตราบใดก็ตามที่มันยังเป็นไปตามความคาดหวังอยู่ ก็คือเราหวังว่าที่เรามารับใช้เนี่ยอยากให้พระเยซูยิ้มอยากให้พระเยซูดีใจ แต่พอรับใช้เสร็จปุ๊บมันก็ไม่เกิดผลทำเซลล์คนก็ออกจากเซลล์หมดเลยไปสอนพระคัมภีร์ก็ไม่มีใครมาเรียนทำอะไรก็ประกาศข่าวประเสริฐก็ไม่มีใครรับเชื่อ แต่ว่าเรารู้ว่าทั้งหมดที่เราทำเนี่ยโอ้พระเยซูยิ้มทุกวันเลยพระเยซูมีความสุขมากที่โอ้โหลูกลูกโจทุ่มเทเพื่อเราน่ารักมาก ตราบใดที่การรับใช้ของเราเป็นไปดังที่เราคาดหวัง เพราะว่าเราหวังว่าให้พระเยซูดีใจ แล้วก็การรับใช้ของเรานั้นพระเยซูยังดีใจอยู่ แม้มันไม่เกิดผลในสายตาของมนุษย์ แม้ยิ่งทำยิ่งโดนด่า แม้ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนจะบอกว่าอุ้ยทำทำไมไม่เห็นได้เรื่องเลยไม่ได้ความไปทำอย่างอื่นไป แต่เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นพระเยซูดีใจ แล้วมันก็ตรงกับความคาดหวังของเราเนาะว่าเรารับใช้เพื่อพระเยซูดีใจ ดังนั้น ตราบใดที่เรารับใช้แล้วมันยังเป็นตามความคาดหวังก็ให้รับใช้ต่อไป แต่ถ้าเราคาดหวังว่าเรารับใช้แล้วพระเยซูดีใจ ปรากฏว่าการรับใช้ของเราทำเสร็จพระเยซูไม่ดีใจ พระเยซูเสียใจ อาจจะคนรอบข้างตบมือดีใจ จงเลิกรับใช้เถอะนะ เพราะว่ามันไม่ไปตามความคาดหวัง ดังนั้นก็เลยรู้สึกอยากตอบคำถามนี้มาก หากการรับใช้ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง เราควรจะเลิกรับใช้ แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราไม่ควรหวังการชื่นชม การเกิดผลในสายตาของมนุษย์ แต่เราควรหวังว่าการรับใช้ของเรานั้น พระเยซูจะชื่นใจ